สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องวัดสำคัญวัดหนึ่งในเชียงใหม่นะคะ วัดวุฒิราษฎร หรือที่คนส่วนใหญ่จะรู้จักในชื่อวัดบ้านฟ่อนนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นี่เองค่ะ เป็นวัดราชสังกัดมหานิกาย ข้อมูลบอกว่าสร้างมาตั้งแต่ปี 2438 นู่นเลย วันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเอ๊ะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ทั้งเรื่องราวเก่าแก่สถาปัตยกรรม หรือว่าเรื่องความศรัทธาของผู้คนที่นั่นค่ะ
ครับ คือวัดนี้เนี่ยมีเสน่ห์มากๆเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องความเก่าแก่นะครับ แต่เป็นการที่วัดเนี่ยยังเชื่อมโยงเรื่องในอดีตเข้ากับ ความศรัทธาของผู้คนในยุคปัจจุบันได้อยู่ โดยเฉพาะกับตัวสถานที่เอง แล้วก็บุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับวัดนี้ แบบว่ายังเหนียวแน่นมากๆครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่ประวัติกันก่อนเลยไหมคะ ข้อมูลบอกว่าเดิมทีเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นนะคะเป็นเหมือนที่เนินๆสลับกับที่ลุ่มๆนะคะ
ครับผม
ชาวบ้านก็ต้องเหมือนมาร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยกันถาง ช่วยกันปรับพื้นที่ก่อนจะสร้างอาคารเสนาสนะต่างๆขึ้นมา ตอนแรกชื่อวัดบ้านฟ่อน สันขวาง แล้วต่อมาถึงได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ตอนปี 2494 ค่ะ
อ๋อครับ การที่ชาวบ้านร่วมใจกันสร้างวัดเนี่ยมันสะท้อนอะไรได้เยอะเลยนะครับ แสดงถึงพลังศรัทธาในพุทธศาสนาเลย คือเป็นศูนย์กลางของชุมชนล้านนามาแต่ไหนแต่ไรแล้ว การสร้างวัดนี่ไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของสังคมด้วย ที่ทำให้คนมารวมตัวกันนะครับ เป็นรากฐานสำคัญเลย
จริงด้วยค่ะเห็นภาพเลย แล้วพอมาดูที่ตัววัดปัจจุบัน สิ่งที่ข้อมูลเน้นมากๆเลยคือเรื่องสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะอุโบสถนะคะเขาบอกว่าสวยงามแปลกตามาก มีประดับกระจกสีเยอะแยะเลย แล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังด้วยนะคะ แบบว่าคนชอบไปถ่ายรูปกันเยอะเลย
อ๋อครับไอ้ตัวกระจกสีหรือบางทีเรียกว่าแก้วอังวะใช่ไหมครับ ที่เราเห็นบ่อยๆในศิลปะล้านนาพม่าเนี่ย มันสะท้อนถึงความรุ่งเรืองและก็ฝีมือช่างยุคนั้นนะครับ มันไม่ใช่แค่สวยๆอย่างเดียว แต่ยังมีความเชื่อแฝงอยู่ด้วย เชื่อว่าสะท้อนสิ่งไม่ดีออกไป และก็เป็นการแสดงความศรัทธาอย่างสูงต่อศาสนาด้วย ส่วนภาพวาดฝาผนัง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องพุทธประวัติชาดก ให้คนได้เรียนรู้ธรรมะไปในตัวครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากอุโบสถที่สวยๆ แล้วเนี่ย ข้อมูลยังบอกอีกว่ามีวิหารเก่า มีเจดีย์โบราณ แล้วก็มีศาลาเก่าๆ อยู่ด้วย แสดงว่าวัดนี้ก็คือมีการผสมผสานของเก่าของใหม่เข้าไว้ด้วยกันนะคะ ก็เลยดึงดูดคนได้เยอะทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเลย
ใช่ครับ การเก็บของเก่าไว้แล้วก็สร้างของใหม่ขึ้นมาด้วยเนี่ย มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของวัดในล้านนาหลาย ๆ ที่เลยครับ ทำให้เราเห็นความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์ ทางศิลปะ ไม่ใช่แค่สถานที่ทำพิธี แต่เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต เล่าเรื่องของชุมชนได้เลย
แล้วก็มีเรื่องราวสำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่งของวัดบ้านฟ่อนเลยนะคะ ก็คือที่นี่เป็นที่ประดิษฐานสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของครูบาดวงดียติโก
ครับผม ครูบาดวงดี
ใช่ค่ะ ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่ชาวล้านนาเคารพนับถือมากๆ ยกย่องท่านเป็นอริยสงฆ์เลยนะคะ ท่านอายุยืนมากค่ะ 105 ปีกับอีก 7 เดือนน่ะ
โห ครับ การที่ครูบาดวงดีเป็นที่เคารพมากๆ เนี่ย มันสะท้อนค่านิยมสำคัญของล้านนาเลยนะครับ คือการให้ความเคารพพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อายุพรรษาสูงๆ เนี่ย ท่านเปรียบเหมือนเสาหลักทางใจของชุมชนเลย ไม่ใช่แค่ผู้นำศาสนา แต่เป็นศูนย์รวมใจ เป็นที่พึ่งพิง และก็สืบทอดภูมิปัญญาต่างๆ ด้วยครับ
มีข้อมูลเสริมอีกนะคะว่าท่านเชี่ยวชาญใน ที่เรียกว่าสรรพวิชาต่างๆ วิเศษนานาประการอะไรแบบนั้น แล้วก็ยังนำว่านไก่แดง ซึ่งเชื่อว่าเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์มาสร้างเป็นวัตถุมงคลด้วย อันนี้ยิ่งเสริมเรื่องความศรัทธาเข้าไปใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ วัตถุมงคลหรือเรื่องความขลังความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกถึงความศรัทธานะครับ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างหนึ่ง ควบคู่ไปกับการเคารพในคุณธรรม ในการปฏิบัติของครูบาท่านเอง แล้วก็นอกจากนี้ที่วัดก็ยังมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณด้วย ซึ่งคนก็นิยมไปกราบไหว้ขอพรกันมากเหมือนกันครับทำให้วัดยิ่งเป็นศูนย์รวมความเชื่อที่หลากหลายเข้าไปอีก
ค่ะ งั้นถ้าให้สรุปจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ วัดวุฒิราษฎร์หรือวัดบ้านฟ่อนเนี่ย เป็นสถานที่ที่น่าสนใจในหลาย ๆ ด้านเลย ทั้งประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ตั้งแต่ปี 2438 สถาปัตยกรรมล้านนาที่สวยงาม มีทั้งเก่าทั้งใหม่ โดยเฉพาะอุโบสถกระจกสีที่เด่นมาก ๆ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ การเป็นศูนย์รวมจิตใจ ความศรัทธาผ่านเรื่องราวของครูบาดวงดี แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่น ๆ อย่างท้าวเวสสุวรรณด้วยค่ะ
ครับผม ครบถ้วนเลยครับประเด็นที่น่าสนใจ หรืออาจจะชวนให้คิดต่อนะครับ คือวัดแบบนี้เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่แค่เป็นศาสนสถานอย่างเดียวแล้วล่ะ แต่เหมือนกำลังทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ความทรงจำแล้วก็อัตลักษณ์ของชุมชนไปพร้อมๆกันด้วย คือการที่สถานที่ศิลปะ เรื่องเล่า แล้วก็บุคคลที่คนเคารพนับถือยังอยู่เนี่ย มันสะท้อนความผูกพันที่ลึกซึ้งระหว่างคน ความเชื่อแล้วก็ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่มัน ยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงบ้าง อันนี้อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูได้ครับ